และแล้วก็กลับมาถึงช่วง MotoGP กันอีกแล้วครับ วันนี้เราไปดูเขาคนนี้กันบ้างนะฮะ เราไม่ค่อยพูดถึงเลยนั่นก็คือ Aleix Espargaro นั่นเองนะครับ เขามีความกังวลเกี่ยวกับรถ Aprilia ของเขานะในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเขาบอกว่าเขาต้องการ torque ที่มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็แรงม้าที่มันมากขึ้น แต่ทาง Aprilia เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าที่จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของแรงม้าสักเท่าไหร่ Aleix Espargaro นะครับเขาก็ยืนยันว่ารถมอเตอร์ไซค์ Aprilia ปี สองพันยี่สิบสี่ อาร์ เอส จี พี เนี่ยมันยังคงขาดแรงม้าเมื่อเทียบกับ Ducati เขาบอกว่าให้สังเกตนะ จะเห็นได้ชัดเจนเมื่ออยู่ในรอบคัดเลือก เอสปาการโลเขาบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในระดับที่สูงที่ตัวเขาเองเนี่ยคาดไว้ก่อนจะเริ่ม pre-season เนี่ยหลังจากการทดสอบถึง สอง ครั้ง เราได้ทดสอบที่ สอง สนามนะฮะ ซึ่งก็ได้แข่งที่มาเลเซียแล้วก็กาตาร์เป็น สอง สนามที่มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง แต่เราก็สามารถทำความเร็วได้ Aprilia ดีกว่าทุกที่ เราแค่ต้องการปรับปรุงรถมอเตอร์ไซค์ในด้านของเครื่องยนต์ ซึ่งตัวของเอสปาการโรเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการแรงบิดหรือว่าแรง torque ที่มันมากขึ้น แล้วก็กำลังที่มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อใช้ยางแบบ soft ซึ่งดูเหมือนว่าเมื่อใช้ยางแบบ soft เนี่ยรถมันจะถึงขีดจำกัดแล้ว และเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถไปได้มากกว่านี้ เอสปาการโรเขายังบอกอีกว่าแต่ในแง่ของความเร็วการใช้ยางขนาดกลางเนี่ยมันน่าทึ่งมาก เขารู้สึกเหมือนว่าเขาบินได้ แล้วก็ทำให้เขามีความสุขมากๆ เอสปาการโรยังบอกต่อว่ารถ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบสี่ คันนี้มันดีและฉันก็มีความสุขจริงๆ ตัวของเอสปาการโรนะครับเขาก็พูดย้อนไปถึงในการทดสอบนะเขาบอกว่าเราทำเวลาได้ สองถึงสาม รอบใน หนึ่งนาที ห้าสิบเอ็ด วินาที และก็ถือว่ามันบ้ามากเมื่อใช้ยางขนาดกลาง ซึ่งณตอนนี้เอสปาการโรเขาบอกว่าเราต้องการกำลังมากขึ้น และเราก็แค่ต้องการปรับปรุงประสิทธิภาพของกำลัง ขณะที่ทางทีมงานของ Aprilia นะครับเขาก็บอกกับเอสปาการโรว่าแรงม้าของเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซคันนี้ผลิตได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่เอสปาการโรเขาก็ยืนยันว่ามันยังไม่เพียงพอ เรื่องนี้นะครับมันก็สืบเนื่องมาจากทาง Aprilia เองเนี่ยเขาถูกมัดด้วยกฎข้อบังคับจากความสามารถในการพัฒนาเครื่องยนต์ในฤดูกาลนั่นเอง ขณะที่ผู้จัดการทีม Aprilia นะครับอย่างโรมาโน อาเบซิเอโนนะฮะเมื่อเขาถูกเอสปาการโรถามถึงว่าคาดหวังกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ที่มากขึ้นได้หรือไม่ ผู้จัดการทีม Aprilia นะครับโรมาโนเขาก็ตอบกับเอสปาการโรว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมาก เอสปาการโรเขาก็พูดต่อว่าโรมาโนเนี่ยก็ไม่เคยบอกแน่ชัดถึงจำนวนแรงม้าที่ Aprilia มี แหมจะไปปิดไปกักทำไมจำนวนแรงม้าก็ปล่อยให้นักบิดเขารู้ไปสินะไม่เห็นเป็นไรเลย เอสปาการโรเขาบอกว่ารู้แค่ว่ามันเป็นตัวเลขที่สูงมากเมื่อเทียบกับเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว และพวกเขาก็ไม่เคยคาดหวังถึงตัวเลขเหล่านี้ แต่เขาก็ตระหนักดีว่ามันยังไม่เพียงพอ และก็หวังว่าพวกเขาจะปรับปรุงได้ แต่มันก็จะไม่ง่าย นี่คือคำพูดของ Aleix Espargaro นั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับตัวเขาอยากได้แรง torque นะฮะ ที่มันบิดแล้วคอหักไปเลยนะ หรือไม่ก็มีแรงม้ามีกำลังของรถเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะต่อสู้นะฮะกับ Ducati ได้ในสนามแข่ง ซึ่งเรื่องนี้ผู้จัดการทีม Aprilia อย่างโรมาโน่เนี่ยเขาก็รู้ดี แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ทาง Aprilia เองเนี่ยก็ถูกมัดด้วยกฎข้อบังคับจากความสามารถในการพัฒนาเครื่องยนต์